หากคุณคือคนที่กำลังมี plan จะจัดโต๊ะคอม และก็กำลังมองหาแขนจับจอที่มีคุณภาพดีไซน์สวยๆ ราคาคุ้มค่าเนี่ย วันนี้ผมก็มีแขนจับจอจากทาง Ergonoz มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ โดยหลังจากก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้มีการจัดโต๊ะคอมเซตนี้เนี่ยไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้เซตคอมเซตนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ใช้งานมาเนี่ยก็พบว่ามันมีปัญหาเพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยครับที่ผมยังแก้ไม่ได้ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของจอคอมครับที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับสายตา รวมไปถึงการปรับมุมมองต่างๆของจอเนี่ยที่ทำได้ค่อนข้างยากครับ และตรงบริเวณจอเนี่ยที่พอมีขาตั้งจอรวมไปถึงมีฐานของจอแล้วเนี่ย ทำให้โต๊ะเนี่ยยังไงแล้วมันก็ดูไม่ได้สะอาดแล้วก็ไม่ได้ดู clean ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Ergonoz นะครับที่ได้ให้ตัวแขนจับจอมาให้ผมได้ลองใช้งานกันในวันนี้นะครับ ซึ่งแขนจับจอที่ผมได้ใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแขนจับจอในรุ่นของ Full Motion Arm วี ทู นั่นเองครับ รุ่น อี จี เอ็น เอฟ เอ็ม เอ วี ทู เอส ซึ่งรุ่นที่ผมได้มาใช้งานนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็น Single Arm นะครับหรือว่ามีแขนเดียวนั่นเองเหมาะคนที่มีโต๊ะคอมไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็มีหน้าจอที่ใช้งานเนี่ยเพียงหน้าจอเดียวนั่นเองนะครับโดยการเปลี่ยนมาใช้แขนจับจอนะครับก็ช่วยสร้างความสะดวกสบายในหลาย ๆ เรื่องเลยครับเริ่มจากเรื่องแรกเลยครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งานจอคอมครับที่ล่าสุดเนี่ยผมได้มีการเพิ่มฐานของจอคอมเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งครับที่ทำให้จอคอมเนี่ยมีความสูงขึ้นมาพอดีกับระดับสายตานะครับแต่ว่าหลังจากการใช้งานจริงนะครับเวลาใช้งานตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีความหงุดหงิดตรงที่จอคอมเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับระยะหรือว่าความสูงเพิ่มเติมได้ครับ การมีแขนจับจอเนี่ยก็ช่วยเรื่องของความ ergonomics ในการใช้งานให้มากขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งปัญหาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวแขนจับจอ Full Motion Arm วี ทู ของ Ergonoz เนี่ยสามารถแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงแขนจับจอในรุ่นนี้นะครับก็ยังมีข้อดีและก็ Key Feature อื่นๆเนี่ยที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยให้สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานที่นะครับ match กับโต๊ะทำงานหรือว่าเข้ากับที่ทำงานต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายครับตัวฟังก์ชันต่างๆที่เป็นกิมมิคเพิ่มเติมของตัวแขนจับจอเนี่ยก็ให้มาพอสมควรเลยครับซึ่งเจ้าตัวแขนจับจอตัวนี้นะครับก็จะอยู่ใน segment ที่เป็นตัว starter นั่นเองเมื่อเราเทียบกับฟังก์ชันรวมไปถึงราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยผมเนี่ยก็มองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับเจ้าตัวแขนจับจอของ Ergonoz รุ่นนี้นั่นเอง และผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังคิดแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อแขนจับจออยู่นะครับซึ่งผมว่าหนึ่งเรื่องที่คนจะ concern กันมากๆเลยนะครับในเวลาซื้อแขนจับจอเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการประกอบครับเพราะหลายคนที่ซื้อแขนจับจอไปเนี่ยก็อาจจะอยู่หอหรือว่าอยู่บ้านคนเดียวนะครับทำให้อาจจะมีความลำบากในการประกอบได้ครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าเจ้าแขนจับจอตัวนี้เนี่ยประกอบง่ายมากๆครับในใบคู่มือของเขาเนี่ยมีขั้นตอนมาให้ไม่เยอะเลยนะครับสามารถที่จะประกอบเองคนเดียวได้อย่างแน่นอนครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ประกอบเองคนเดียวมาเรียบร้อยแล้วครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอโน้ตไว้ก่อนนะครับว่าต้องอ่านคู่มือแล้วก็ทำตามคู่มือไปทีละขั้นตอนนะครับ ซึ่งวิธีการประกอบจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มจากการประกอบตัวแท่งเสาก่อนนะครับ เข้ากับตัว clamp ที่เอาไว้หนีบกับโต๊ะนั่นเอง ซึ่งสามารถเลือกรูปแบบการยึดได้สองแบบนะครับ ระหว่างการใช้ clamp หนีบกับโต๊ะกับการเจาะโต๊ะลงไปนั่นเองครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกเป็นวิธีการหนีบเป็นแบบ clamp หนีบโต๊ะไปก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยก็ทำการขันตัว clamp หนีบโต๊ะเนี่ยเข้ากับตัวเสาของตัวแขนจับจอได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเอาตัว clamp เนี่ยเข้าไปหนีบกับขอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในขั้นตอนตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ขันแน่นๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่รับน้ำหนักทั้งหมดของจอลงมานะครับ ถ้าเกิดขันหลวมๆหรือว่าขันไม่แน่นมากเนี่ยมีโอกาสที่ตัวจอเนี่ยอาจจะโยกหรือว่าล้มลงมาได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของหัวที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว VESA Mount หรือว่าตัวจอของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแขนจับจอรุ่นนี้นะครับจะใช้ระบบ Fast Insert โดยสามารถทำให้ติดตั้งจอเข้าไปเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นครับ ก็จะมีตัวเพลทเหล็กเนี่ยเอาไปติดกับจอคอมที่รองรับระบบ VESA นั่นเอง ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะมีตัวเป็นรางสไลด์นั่นเอง เราก็สามารถเอาตัวรางสไลด์เนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวแขนจับจอ ตัวจอของเราเนี่ยก็จะติดกับแขนจับจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับจะมีน็อตที่แถมมาให้เนี่ยค่อนข้างหลายแบบนะครับ ทั้งน็อตสั้นและก็น็อตยาว ผมแนะนำว่าให้ลองใช้น็อตสั้นดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อหน้าจอคอมนะครับ ถ้าเกิดใช้ตัวน็อตยาวไปเนี่ยอาจจะไปจิ้มโดนแผงวงจรข้างในจอคอมได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวแขนจับจอเนี่ยก็ยังมีระบบ Micro Adjustment นะครับ ที่สามารถช่วยปรับระดับจอเนี่ยให้มีระยะเท่ากันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ กรณีที่มีหลายจอนั่นเอง หลังจากนั้นก็ทำการเอาตัวแขนจับจอเนี่ยเข้าไปเสียบบริเวณตัวเสานะครับ แล้วก็ทำการขันให้แน่นเนี่ย ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับก็คล้ายกับตัว clamp ที่หนีบกับโต๊ะเลยครับ ก็ต้องขันให้แน่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะรับน้ำหนักและถ่ายลงไปที่ตัวฐานอีกทีนั่นเอง และทาง Ergonoz นะครับก็ยังให้อุปกรณ์ในการจัด Cable Management มาอีกด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวรัดสายไฟนะครับ ที่ดีไซน์มาให้ติดไปกับตัวแขนจับจอได้อย่างง่ายเลยครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดจัดสายดีๆ แล้วก็ทำการล็อกตัวสายดีๆเนี่ยสายทั้งหมดเนี่ยก็จะแนบไปกับตัวแขนจับจอนะครับ เมื่อมองจากเวลาใช้งานเนี่ยก็จะทำให้ตัวสายเนี่ยไม่มาลกลุงลังอยู่บริเวณหลังจอ แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งเจ้าแขนจับจอในรุ่นนี้นะครับ ตามสเปคของเขาเนี่ยก็สามารถรองรับโหลดของน้ำหนักเนี่ยได้สูงสุดถึง เก้า กิโลกรัม หรือก็คือการรองรับไซส์หน้าจอเนี่ยตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วถึง สามสิบสอง นิ้วเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวการดีไซน์เนี่ยทำโจทย์ออกมาตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ การดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้ทันสมัยมากๆเลยนะครับ สีที่เขาให้มากับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นสีออกแนว Space Gray นะครับ เป็นสีเทาๆหน่อย ทำให้ตัวแขนจับจอตัวนี้นะครับสามารถอยู่กับห้องไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยก็สามารถ match กับพื้นที่นั้นๆได้อย่างง่ายเลยครับ รวมไปถึงดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังให้มาเป็นรูปแบบ Prism Design ครับ ที่มีลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม ถ้าเกิดเราสังเกตตามแบรนด์ทั่วไปที่อยู่ตามท้องตลาดเนี่ยก็จะสังเกตว่าตัวเสาเนี่ยก็จะเป็นเสากลมๆทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวเสากลมเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าอาจจะดูซ้ำๆหรือว่าดูเชยไปแล้วนะครับ ตัวดีไซน์ที่เป็นรูปแบบ Prism แบบนี้เนี่ยก็ให้ความแปลกใหม่และก็ทันสมัยมากขึ้นอีกด้วยครับ เข้ากับทุกเพศทุกวัยนั่นเอง และก็ยิ่งเหมาะมากๆเลยนะครับกับคนต้องการจัดโต๊ะคอมแบบมินิมอลเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวแขนจับจอตัวนี้นะครับเมื่อวางอยู่บนโต๊ะคอมของคุณเนี่ยมันก็จะดูไม่ได้โดดเด่นฉูดฉาดจนเกินไปดูเข้ากับโต๊ะคอมแล้วก็ดีไซน์สวยงามมากๆเลยครับซึ่งวัสดุหลักของแขนจับจอเนี่ยก็จะเป็นโลหะและก็พลาสติกนั่นเองครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวแขนทั้งหมดก็จะทำมาจากโลหะนะครับช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวแขนจับจอเนี่ยให้มีความมั่นคงเวลาใช้งานเนี่ยก็จะดูแน่นหนามากๆเลยครับแต่ก็จะมีบางจุดนะครับที่เป็นจุดบริเวณที่มือเราจับบ่อยๆเนี่ยในการขยับจุดต่างๆนะครับก็จะมีการเสริมในส่วนของพลาสติกเข้ามาเพื่อช่วยในการจับถือรวมไปถึงช่วยในเรื่องของน้ำหนักของตัวแขนจับจออีกด้วยครับ โดยเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่ามีลูกเล่นอะไรที่โดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับก็จะเน้นไปที่ความมินิมอลดูเรียบๆเหมาะกับทุกๆห้องนั่นเองครับรวมไปถึงเมื่อเราเทียบกับราคาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รับได้ครับกับดีไซน์ประมาณนี้นั่นเอง มาถึงจุดนี้นะครับผมก็ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกหลังจากการใช้งานแขนจับจอ Ergonoz กันสักหน่อยแล้วกันนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นแขนจับจอตัวแรกของผมเลยนะครับซึ่งให้ประสบการณ์การใช้งานเนี่ยที่ดีมากๆเลยครับเริ่มตั้งแต่การประกอบเนี่ยที่เรียกได้ว่าประกอบได้ง่ายครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยตัวแขนจับจอก็มีความแข็งแรงดีครับไม่โยกเยกโอนเอ็น แล้วก็ยังตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผมได้มากขึ้นอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดโต๊ะคอมนะครับที่ผมอยากให้มันดู clean เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ง่ายมากเลยครับรวมไปถึงการปรับมุมต่างๆของจอเนี่ย ช่วยสร้างความสะดวกสบายในการใช้จอคอมหรือว่าการใช้โต๊ะทำงานเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเลยครับ ซึ่งข้อดีหลักๆหรือว่าส่วนที่ผมชอบหลักๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งานครับเจ้าแขนจับจอ Ergonoz ตัวนี้นะครับถึงจะบอกว่าเป็นรุ่น Starter ที่มีราคาไม่แพงมากเนี่ยครับแต่การปรับมุมของมันเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการดึงจอเข้ามาใกล้ตัวนะครับหรือว่าผลักจอออกไปเนี่ยสามารถทิ้วตัวจอเนี่ยขึ้นลงนะครับเพื่อสร้างมุมมองต่างๆได้นะครับรวมไปถึงยังสามารถที่จะหันตัวจอซ้ายขวาได้อย่างง่ายเลยครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสาย coding หรือว่าสายสตรีมมิ่งเนี่ยที่ต้องการตั้งจอเป็นแนวตั้งเพื่ออ่านคอมเมนต์หรือว่าเขียนโค้ดเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับตัวจอเนี่ยก็สามารถพลิก เก้าสิบ องศานะครับเพื่อให้จอเป็นแนวตั้งและก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกชอบมากๆเลยครับช่วยสร้างความหลากหลายในการใช้งานจอคอมพิวเตอร์เนี่ยได้มากขึ้นเลยทีเดียวครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเพิ่มพื้นที่ใช้สอยบนโต๊ะทำงานของเราให้มากขึ้นได้เลยครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของการมีแขนจับจอนะครับเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยยกหน้าจอให้มีการลอยขึ้นเหนือจากพื้นนั่นเองครับทำให้บริเวณใต้จอเนี่ยก็จะไม่มีทั้งขาตั้งจอหรือว่าแท่นวางจอนะครับมาเกะกะเวลาเราวางของต่างๆเนี่ยก็สามารถวางลงไปใต้จอได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งหรือว่าของใช้งานทั่วไปนะครับก็สามารถวางไว้ได้เลยบริเวณด้านล่างเนี่ยก็อาจจะปล่อยโล่งหรือว่ามีการตกแต่งของเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้โต๊ะเนี่ยดูสะอาดตาน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ รวมไปถึงอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ผมเนี่ยก็เพิ่งจะให้ความสนใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ควรที่จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับก็คือเรื่องของสุขภาพหรือว่าความเป็น ergonomics ของมันนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการใช้แท่นวางจอหรือว่าขาตั้งจอปกติเนี่ยตัวจอนะครับก็อาจจะไม่ยืดหยุ่นหรือว่าไม่สามารถปรับระดับของมันได้มากสักเท่าไหร่นะครับ ทำให้ในบางครั้งเนี่ยการใช้งานของเรานะครับ ก็จะทำให้มีการใช้งานที่ผิดท่าแล้วก็เกิดออฟฟิศซินโดรมขึ้นได้ครับสำหรับคนที่ใช้งานนานๆ กรณีที่มีแขนจับจอเนี่ยก็ช่วยให้เราเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าปรับตัวจอเนี่ยให้เข้ากับไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้งานของเราได้มากขึ้นนะครับ ให้ตัวเราเนี่ยมองจอได้ในจุดที่สบายตาที่สุดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนท้ายของคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ขอมาสรุปข้อดีของเจ้าแขนจับจอ Ergonoz รุ่นนี้ให้ฟังกันอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ นอกจากความรู้สึกหลังการใช้งานของผมที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการดีไซน์นะครับ ที่ดีไซน์มาได้ดีมากๆเลย มีความมินิมอลนะครับ สามารถใช้งานแล้วก็เข้ากับห้องต่างๆได้นะครับ รวมถึงมีฟังก์ชันต่างๆ หรือว่ากิมมิคต่างๆ ที่ช่วยในการ manage จอของเราให้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว micro adjustment รวมไปถึงมีตัว cable management มาให้อีกด้วยนะครับ และก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเจ้าตัวแขนจับจอตัวนี้นะครับ อยู่ใน segment ที่อยู่ในรุ่น Starter นั่นเอง หรือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ ก็ยังให้สเปคมาในระดับที่เรียกว่าใช้งานได้เหลือๆแล้วครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อไปสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยนะครับ จะมีทั้งรูปแบบ สอง แขนแล้วก็ หนึ่ง แขนนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หรือว่าคนที่สนใจในแบรนด์นี้นะครับ และก็อยากรู้จักรุ่นอื่นๆมากขึ้นนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะให้ลิงก์การติดต่อทั้งหมดของแบรนด์ไว้เลยนะครับ และหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่กำลังมี plan อยากจะจัดโต๊ะคอมหรือว่ากำลังมองหาแขนจับจอดีๆสักตัวราคาไม่แพงนะครับ สามารถมีตัวเลือกในการซื้อแขนจับจอมาใช้งานกันได้นะครับ ซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หรือว่าอยากสนับสนุนในการทำคลิปเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks ใต้คลิป หรือว่าสมัครเป็น Membership ให้กับทางช่องกันได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ